หลวงพ่อพระราชพรหมยาน เมตตาให้ทำคำสอน แก่บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ใจความสำคัญว่าการเจริญพระกรรมฐานที่จะให้ได้ดี ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สมาธิอย่างเดียว หรือว่าจะทำแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียว ถ้าทำแบบนี้ไม่มีผล การที่จะปฏิบัติให้มีผลจริงๆ นั่นก็คือต้องมีอารมณ์สำรวมอยู่เสมอ คำว่าสำรวมก็ได้แก่การระมัดระวังคือ หนึ่ง ระวังศีลอย่าให้บกพร่อง สอง ระวังสมาธิอย่าให้เคลื่อน สาม ระวังปัญญาอย่าให้ใช้ไปในด้านของอกุศล ถ้าท่านทั้งหลายระวังอยู่อย่างนี้เป็นปกติ ผลแห่งการปฏิบัติไม่เป็นของยาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิบาทสี่ ฉันทะมีความพอใจ ในอารมณ์กรรมฐานที่เราจะพึงปฏิบัติ วิริยะมีความขยันหมั่นเพียร รุกไล่กิเลสให้มันพินาศไป จิตตสนใจในเรื่อง การเจริญกรรมฐานโดยตรง วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาควบคุมจิต ว่าเวลานี้จิตของเราตกอยู่ในสภาวะอะไร ตกอยู่ในสภาพของกุศลหรืออกุศล เป็นอันว่าถ้าท่านทั้งหลาย มีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน การเจริญกรรมฐานเป็นของไม่ยาก